ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม งานพุ่งหาความก้าวหน้า แต่โดนขัดแข้งขัดขาจากผู้ใหญ่ เสนอไอเดียอะไรไปไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจำต้องทำงานไปตามระบบ เจ้านายหรือลูกค้ายังไม่ยอมรับอะไรใหม่ๆ ระวังอย่าเถียงนายจะอยู่ยาก การเงินพีคมาก ร่ำรวยที่หวังโชคลาภมานานจะได้ ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหาเยอะ รักอยู่รอบกาย แต่ไม่ชอบใครสักคน ใจอาจไปอยู่กับคนเก่า หรือเข็ดกับความผิดหวังเก่าๆ จนไม่เปิดใจ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยังคุยกันอยู่แบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึง และอาจมีตัวเลือกใหม่ด้วยกันทั้งคู่ ใจหวังให้คนใหม่ดีกว่าเก่า คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว สถานภาพความรักยังอยู่ครบ แต่ใจไปไหนแล้ว ระวังอึมครึมกันจนปล่อยให้มือที่3เข้าแทรกได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงกับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม ปี 2568 โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ
สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาเกิดคุณจะหาลัคนาไม่ได้ คุณดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้อิงจากลัคนาค่ะ แล้วก็จะใช้ไพ่ในการทำนายล้วนๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็แนะนำให้ดูทั้ง2คลิปเลยนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าต้องการทราบดวงส่วนตัวก็ขอให้ทักไลน์มาคุยกันมาถามรายละเอียดกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้ description นี่แหละค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานกันเลยนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่เกี่ยวกับเนื้องานแล้วก็เป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยเนี่ยได้ไพ่ของความพุ่งทะยานอัศวินถือดาบเนี่ยขยันขันแข็งมากการงานมีอุปสรรคปัญหาแต่ก็พร้อมลุยพร้อมสู้ในการที่จะแก้ไขฝ่าฟันปัญหานั้นและส่วนใหญ่ก็จะแก้ไขได้ดีด้วยเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้บางทีมันพุ่งทะยานจนเกินไปเราจะต้องดูรอบข้างด้วยว่าเขาพร้อมจะพุ่งทะยานกับเราไหมถ้าไพ่ของคนรอบข้างก็เป็นไพ่ของการพุ่งทะยานด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนั่นแปลว่าการงานของคุณเนี่ยจะพุ่งมากมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าแต่พอมาดูไพ่ของคนรอบข้างแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยพุ่งไปพร้อมกับคุณเท่าไหร่ยกเว้นลูกน้องสำหรับใครก็ตามที่มีลูกน้องอันนี้ดีลูกน้องเขาก็พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปกับคุณมีปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะลุยในการต่อสู้แก้ไขปัญหาขยันขันแข็งดีมากแล้วตัวคุณเองก็มีไอเดียใหม่ๆลูกน้องก็มีไอเดียใหม่ๆที่จะเข้ากันดีสามารถนำพาธุรกิจการงานไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จได้อันนี้ในกรณีที่คุณเป็นตัวหลักของทีมหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการแล้วมีลูกน้องแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานแล้วมีเจ้านายอันนี้อาจจะต้องลดความพุ่งลงมาหน่อยเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งเจ้านายเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นไพ่ของความขัดแย้งเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมด้วยก็ได้ไพ่ของการที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณนะคะแต่ว่าค่อนข้างจะเรื่อยๆเอื่อยๆไม่ได้พร้อมจะพุ่งทะยานไปกับคุณ ดังนั้นต้องดูสถานการณ์รอบข้างด้วยว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะลุยในการแก้ไขปัญหาเราอยากจะทำงานหนักแต่คนรอบข้างเนี่ยยังไม่ได้อยากจะทำงานหนักขนาดนั้นหรือว่าคุณอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆแล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะทำตรงนี้มากเหลือเกินคนรอบข้างอาจจะไม่ได้สนับสนุนโดยเฉพาะเจ้านายได้ไพ่ของความขัดแย้งด้วยช่วงเวลานี้เนี่ยเสนออะไรไปไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยทำไปตามระบบเดิมไปก่อนดีกว่าจะได้ไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการขัดแย้งกับเจ้านายมันมีเหมือนกันนะคะที่อาจจะขัดแย้งกับเจ้านายนะซึ่งตรงนี้ไม่เป็นผลดีจะทำให้คุณอยู่ยากเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้สงบปากสงบคำทำอะไรเดิมๆไปก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเจ้านายคุณก็มีลูกค้าหรือถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์คุณก็มีผู้ว่าจ้างนะคะลูกค้าและผู้ว่าจ้างตอนนี้ยังไม่ค่อยรับไอเดียอะไรใหม่ๆเท่าไหร่บางทีคุณอยากที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสินค้าและบริการของคุณไปในทิศทางที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะดีขึ้นแต่พวกเขายังยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆอยู่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ค่ะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอยู่ในจุดที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้พุ่งทะยานมากจนเกินไปเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพดีแต่ถ้าพุ่งไปเนี่ยด้วยความที่เขาได้ไพ่ถ้วยเนี่ยเขาก็จะเอื่อยๆไม่ทะเลาะกับคุณหรอกค่ะแต่เอื่อยๆก็ทำให้คุณหงุดหงิดได้ตัวคุณเองนั่นแหละมีเกณฑ์ที่อาจจะไปทะเลาะกับเขานะคะเนื่องจากว่าของคุณเนี่ยได้ไพ่ของคนที่ขี้หงุดหงิดด้วยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะส่วนในเรื่องของลูกน้องอย่างที่บอกไปแล้วลูกน้องดีลูกน้องเก่งค่ะ ทางด้านการเงินโดดเด่นมากค่ะไพ่ในตำแหน่งรายรับได้ไพ่ราชินีถือเหรียญเลยนี่คือไพ่ของความมั่นคงทางด้านการเงินมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการเงินคิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหาเงินเก่งถ้าเกิดว่ารายได้หลักของคุณเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มคุณมีโอกาสที่จะมีงานเสริมที่จะสร้างรายได้เพิ่มได้การเงินเข้าอู้ฟู่ดีมากมีเงินหลั่งไหลมาหลายทิศทางค่ะ ในเรื่องของรายจ่ายที่ออกไปก็ไม่ได้เสียเพราะว่าได้ไพ่ที่ดีได้ไพ่7เหรียญ7เหรียญนี่คือการรอคอยแล้วก็สมหวังด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเงินที่คุณรอจะต้องได้ลูกหนี้ที่เคยหนีหายจะวนกลับมาใช้หนี้หรือว่าเงินตกเบิกหรือว่าเงินลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณเคยลงทุนแล้วมันจมทุนเนี่ยตอนนี้จะถอนทุนคืนได้แล้วเพราะไพ่7เหรียญคือเรื่องของการอดเปรี้ยวไว้กินหวานเงินอะไรที่คุณรอมันเนิ่นนานเนี่ยตอนนี้จะได้หมดแล้ว ส่วนในตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่ The Star อันที่จริงแล้ว The Star เนี่ยไม่ใช่ไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภก้อนโตอะไรนะคะแต่ The Star เนี่ยมาพร้อมกับไพ่การเงินสวยๆทั้งเซตเลยแล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปก็ดีด้วยนั่นแปลว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภอยู่เหมือนกันแต่มันเป็นลักษณะนี้ The Star คือการรอคอยอย่างเนิ่นนานแล้วจะสมหวังนั่นแปลว่าคุณต้องเป็นคนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่ตลอดแล้วไม่ค่อยได้หรอกไม่ได้แต่ก็เสี่ยงอยู่นั่นแหละชอบเสี่ยงเหลือเกินแต่มันไม่ค่อยได้ตอนนี้เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้แล้วค่ะก็จะใช้สมหวังแต่ก็ไม่ใช่เงินก้อนโตอะไรนะคะเผลอๆที่คุณเคยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาตลอดเนี่ยที่คุณลงทุนไปเนี่ยอาจจะเยอะกว่าที่ได้ในเดือนนี้แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นคุณก็มีความแฮปปี้ยินดีปรีดาอยู่ดีที่ได้ ไพ่จบไพ่สรุปนะคะในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของคุณในการงานแล้วก็การเงินถือว่าสวย แล้วก็เป็นไพ่สุขภาพแล้วก็เป็นไพ่ของการดำเนินชีวิตเนี่ยได้ไพ่10ถ้วยเลยนั่นแปลว่าชีวิตของคุณอยู่ดีมีสุขดี มีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีรถราที่ทำให้คุณสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต ถึงแม้ว่าการงานเนี่ยคุณจะพุ่งทะยานแต่คนรอบข้างบางคนเนี่ยเขาอาจที่จะไม่พุ่งไปกับคุณ คุณก็ไม่ได้มีความทุกข์ร้อนอะไร ไม่ได้อีนางขังขอบอะไรดูมีความสุขดี น่าจะมีความสุขกับการที่เงินมันเข้า การงานช่างมันทำไมพุ่งก็ไม่พุ่ง เสนอไอเดียไปแล้วไม่เอาไม่ซื้อก็ช่างไม่เป็นไรก็ทำงานตามระบบไปก็ได้ไม่ได้ยากอะไรงั้นเรามา enjoy กับการใช้ชีวิตของเราดีกว่ากับการใช้เงินของเราดีกว่า แล้วก็ไม่ได้ดูว่าจะใช้เงินแบบเกินตัว หรือว่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอะไรนะคะ ดูว่าถ้าจะใช้เงินส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการซื้อข้าวของอะไรที่เข้ามาแต่งบ้าน หรืออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต ซึ่งก็จะเป็นข้าวของที่ดีด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะไพ่ในตำแหน่งของแต่ละสถานะเนี่ยไม่สวย แต่ว่าไพ่จบไพ่สรุปความรู้สึกนึกคิดของคุณในเรื่องของความรักเนี่ยมันยังเป็นไพ่ของการที่มีความรักวนอยู่รอบกายอยู่เลย ดังนั้นรักยังอยู่แต่ใจจะไปไหน ซึ่งจะเป็นใจคุณหรือใจเขาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดสนิทก่อน คนโสดสนิทเนี่ยมันก็มีแต่ใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณได้ไพ่10ดาบก็แปลว่าคุณน่าจะมีคนเข้าหา แต่คุณไม่เอาคุณไม่สน ซึ่ง10ดาบเนี่ยแปลว่าตายไปแล้วจบไปแล้วหรืออะไรเก่าๆที่คุณไม่เอาคุณไม่สนอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังยึดติดอยู่กับคนรักเก่า ยังรอคอยคนรักเก่าอยู่ หรือคุณอาจจะเคยเจ็บมาหนักจนกระทั่งคุณเข็ดจนกระทั่งคุณไม่อยากจะเอาแล้วเรื่องความรักทั้งที่มันมีความรักวนอยู่มันมีคนเข้าหาด้วยไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่7ถ้วยนี่คือไพ่ของคนที่เจ้าเสน่ห์จัดๆเลยนะคะมีคนเข้าหาเยอะด้วยอาจจะมากกว่า1คนด้วยซ้ำแต่ดูเหมือนกับว่าคุณไม่เอาคุณเข็ดหรือคุณยังรอคอยคนเก่าอยู่ซึ่งในบรรดาคนที่เข้าหาเยอะแยะนั้นไม่มีคนเก่ากลับมาค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังต้องรอคอยต่อไปในเรื่องของความรักจึงถือว่ามันก็มีคนคุยแหละนะคะแต่คุณยังไม่ได้สนใจใครยังไม่ได้ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะได้ไพ่8ดาบ8ดาบคือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงตามลักษณะหน้าไพ่เลยหน้าไพ่ก็คือคนที่ถูกพันธนาการเอาไว้ถูกรัดเอาไว้นะคะมองไปเบื้องหน้ามองไม่เห็นด้วยถูกปิดตานะแต่ว่าถึงมองเห็นก็จะเจอดาบด้านหลังถอยไปก็ไม่ได้ก็เจอดาบดังนั้นมันก็เลยอยู่ในจุดที่มันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะเลิกคุยก็เลิกไม่ได้จะไปต่อก็ไม่ได้เห็นเกณฑ์ที่จะพัฒนามองไม่เห็นอนาคตอะไรแต่สถานการณ์ของคุณหรือบางทีอาจจะเป็นของเขาด้วยก็ได้นะคะมันมีไพ่คนเยอะเรื่องแยะเข้ามานั่นแปลว่ามันเริ่มจะมีตัวเลือกใหม่มีตัวเลือกเพิ่มซึ่งอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้หรือฝั่งเขาก็ได้หรือทั้งคู่ก็ได้แต่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามเนี่ยมันก็จบด้วยคำสรุปเดิมว่ามันยังไม่มีการพัฒนากับคนเดิมและคนใหม่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาด้วยเพราะถ้าย้อนกลับไป ดูในเรื่องของคนโสดสนิทนะคะมันเป็นเรื่องของการที่ก็ยังยึดติดอยู่กับคนเก่าๆเพราะฉะนั้นคุณอยู่ในจุดที่คุณมีคนคุยมาเนี่ยคนเก่าๆก็คือคนที่คุยมาเดิมของคุณนั่นแหละคุณก็ยังรอเขาอยู่ยังอยากจะพัฒนากับเขาอยู่เพียงแต่ว่ามันมีคนใหม่เข้ามากระตุ้นทำให้เราก่อเกิดความหวังแต่พอคุยแล้วจริงๆแล้วมันก็กลับไปสู่จุดเดิมคือใจคุณน่ะยังอยู่กับคนเดิมอยู่มันก็ไม่เปิดใจให้กับคนใหม่แล้วมันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงต่อไปค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความอึมครึมดังนั้นสถานการณ์ความรักเนี่ยมันอาจจะมีปัญหามาแล้วก็ไม่คุยไม่เคลียร์กันจนมีความอึมครึมนะไม่ได้เลิกแต่ก็ไม่ได้คุยกันดีอาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันที่ดีนักทีนี้เดือนนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าไพ่ของคนเยอะเรื่องแยะมันเข้าดังนั้นการที่มันอึมครึมอึมครึมบางทีมันก็เป็นช่องว่างช่องโหว่ที่ทำให้บุคคลหรือกลุ่มคนที่3เข้าแทรกแซงได้ง่ายซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าพื้นฐานแล้วคุณและคนรักเป็นคนเจ้าชู้ไหมถ้าเกิดว่าเป็นคนเจ้าชู้แน่นอนมันมีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาได้ง่ายมากๆในช่วงเดือนนี้แต่ถ้าพื้นฐานแล้วไม่ได้เจ้าชู้ด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้7ถ้วยนะคะไพ่สรุปนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นบุคคลอื่นเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงที่อาจจะหวังดีก็ได้หรืออาจจะหวังร้ายก็ได้บางคนเนี่ยเขาเห็นว่าคุณทั้งคู่เนี่ยไม่คุยกันมีความอึมครึมก็อาจจะเข้ามาอยากที่จะมายุ่งวุ่นวายอยากจะมาช่วยอยากจะประสานแต่ว่าดูทรงแล้วมันจะทำให้เรื่องของคุณทั้งคู่บานปลายใหญ่โตไปเพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าคนที่เข้ามาอยากจะช่วยเนี่ยเขาหวังดีเนี่ยแต่ว่าคุณทั้งคู่อาจจะยังไม่ได้อยากให้คนรอบข้างรู้ว่าความรักความสัมพันธ์ของเรามันอึมครึมดังนั้นมันก็อาจจะเกิดการทะเลาะกันเองว่าเธอไปบอกพ่อแม่เธอหรอเธอไปบอกคนนั้นคนนี้หรอให้เขามาช่วยเป็นกาวใจอะไรเงี้ยนะมันก็จะทำให้ยิ่งทะเลาะหรือว่ายิ่งอึมครึมกันเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์นี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ต้องระมัดระวังไม่ให้บุคคลที่3เข้าแทรกแซงไม่ว่าจะมาในรูปแบบของมือที่3หรือมาในรูปแบบของคนที่หวังดีที่เข้ามาอยากจะเป็นกาวใจช่วงเวลานี้ยังประสานอะไรไม่ค่อยได้ต้องอยู่นิ่งๆกันไปก่อนค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ